สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันวันละเรื่องนะคะวันนี้ดิฉันดวงเดือนเรืองจุติภพานทำหน้าที่ดำเนินรายการแล้วก็มาพร้อมกับคุณชริจาคล่องการยิงนะคะสวัสดีค่ะคุณชริจาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณดวงเดือน
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรเอ่ย
วันนี้นะคะก็คงจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำผลไม้ นะคะ
ค่ะ
เพราะอย่างยิ่ง เรื่องของ น้ำผลไม้สำหรับเด็กๆนะคะเพราะว่า เดี๋ยวนี้ เด็กๆที่ พอเริ่มได้3 เดือนเนี่ยก็มักจะเริ่มให้ดื่มน้ำผลไม้กันแล้วนะคะ
ค่ะ
งั้นน้ำผลไม้เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพเด็กยังไงแล้วก็ควรจะ ได้รับน้ำผลไม้ยังไงเนี่ยก็พอดีดิฉันไป ได้ข้อมูลมาจากดร.อุรุวรรณแย้มบริสุทธิ์ฝ่ายมนุษยโภชนาการสถาบันวิจัยโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลก็ดูว่าน่าสนใจดีนะคะก็เลยคิดว่านำออกมาคุยกันวันนี้ค่ะ
ค่ะดีเลยค่ะเพราะว่าผลไม้บ้านเรานี่ก็มีเยอะแยะเลยนะคะคุณชริจา
ค่ะ
และถ้าเรารู้ว่าผลไม้ชนิดไหนเนี่ยดื่มไปแล้วได้ประโยชน์อะไรเนี่ยคุณผู้ฟังที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะของน้องๆด้วยหรือว่าน้องๆเองจะเลือกรับประทานอะไรเนี่ยจะได้ทราบว่าเราควรจะรับประทานอย่างไหนหรือว่าดื่มผลไม้แบบไหนดีนะคะ
ค่ะ น้ำผลไม้เนี่ยนะคะ ที่เรานิยมดื่มกันเนี่ยก็มีทั้งที่เราเตรียมเองนะคะกับที่เราไปซื้อที่เขาบรรจุในภาชนะชนิดต่างๆแล้วนะคะมาดื่มกันทีนี้ มาตรฐานของน้ำผลไม้ในบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะทาง กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยค่ะเขาก็ได้มีประกาศกำหนดมาตรฐานน้ำผลไม้ในบรรจุภัณฑ์เอาไว้นะคะบอกว่าให้เป็นเครื่องดื่มที่มีหรือทำจากผลไม้พืชหรือผักเป็นเครื่องดื่มไม่ว่าจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือออกซิเจนผสมอยู่ด้วยหรือไม่ก็ตามแล้วก็เป็นเครื่องดื่มในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทรวมทั้งเป็นอาหารที่ควบคุมเฉพาะด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณภาพของน้ำผลไม้เนี่ยนอกจากจะไม่มีจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคแล้วก็ไม่มีสารปนเปื้อนแล้วเนี่ยการใช้น้ำตาลหรือว่าวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลก็ให้เป็นไปตามมาตรฐานของ Joint FAO นะคะแล้วก็ WHO Codex การแสดงสลากของเครื่องดื่มเนี่ยก็กำหนดไว้ว่า1น้ำผลไม้ 100% ให้เป็นเครื่องดื่มที่มีหรือทำจากผลไม้ล้วน 2 น้ำผลไม้ 100% จากน้ำผลไม้เข้มข้นสำหรับเครื่องดื่มที่ทำจากการนำผลไม้ชนิดเข้มข้นมาเจือจางด้วยน้ำเพื่อให้มีคุณภาพหรือมาตรฐานเหมือนเครื่องดื่มข้อ1นะคะ ส่วนข้อ3น้ำผลไม้ที่ระบุเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นสำหรับเครื่องดื่มที่มีหรือว่าทำจากผลไม้ตั้งแต่20%ของน้ำหนักขึ้นไปแต่ว่าไม่ใช่เครื่องดื่มตามข้อ1นะคะ
อืมอันนี้เป็นข้อกำหนดที่เขาแสดงไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะดิฉันเคยเห็นเหมือนกันเพราะว่ามีเอ๊ะบางทีอ่านแล้วสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมในกล่องบางทีน้ำผลไม้100%บางที น้ำผลไม้100%จากน้ำผลไม้เข้มข้น <laughs> ก็เลยแล้วก็มี 20%อะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะ ใช่อันนี้ก็เป็น ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดไว้ว่าจะต้องแสดงสลากให้ผู้ซื้อเนี่ยได้รู้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ส่วนประกอบของน้ำผลไม้เนี่ยนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยน้ำผลไม้จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก ส่วนคาร์โบไฮเดรตในน้ำผลไม้เนี่ยจะเป็นผลรวมของน้ำตาลซูโครสฟรักโตส กลูโคสแล้วก็ซอร์บิทอลโดยมีปริมาณระหว่าง 7-16 กรัมต่อ 100 ซีซีมีโปรตีนแล้วก็แร่ธาตุค่อนข้างน้อยนะคะ น้ำผลไม้บางชนิดเนี่ยจะมีโพแทสเซียมวิตามิน A โฟเลตแล้วก็วิตามินซีสูงซึ่งก็คาดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพในระยะยาวอย่างเช่นเครื่องดื่มน้ำผลไม้ที่มีวิตามินซี เมื่อดื่มพร้อมอาหารเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมธาตุเหล็กจากอาหารได้ดีขึ้น แล้วนอกจากนี้น้ำผลไม้เนี่ยก็จะไม่มีไขมันคอเลสเตอรอลหรือใยอาหาร ส่วนปริมาณฟลูออไรด์ในน้ำผลไม้ก็มักจะแปรไปตามปริมาณน้ำที่ใช้ในการเตรียมน้ำผลไม้ค่ะ ทีนี้การศึกษามีการศึกษานะคะของแพทย์หญิงนฤมลเด่นทรัพย์สุนทรแล้วก็คณะพบว่าน้ำผลไม้สดส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีซูโครส ยกเว้นน้ำส้มน้ำแอปเปิ้ลแล้วก็น้ำสับปะรด มีความเป็นกรดแล้วก็มีปริมาณโซเดียมน้อยกว่าแต่ว่ามีโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแล้วก็แมกนีเซียมในปริมาณมากกว่าน้ำผลไม้บรรจุภัณฑ์ ซึ่งความแตกต่างของชนิดน้ำตาลแล้วก็ความปริมาณความเข้มข้นของน้ำผลไม้เหล่านี้ก็จะมีผลต่อการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำในระบบทางเดินอาหารนะคะ
ค่ะ
อันนี้ถึงได้บอกว่าเรื่องของน้ำผลไม้เนี่ยก็สำคัญหน้าที่จะได้มีความรู้เอาไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
การดูดซึมคาร์โบไฮเดรตจากน้ำผลไม้เนี่ยนะคะก็ได้มีการศึกษาวิจัยพบว่าชนิดของคาร์โบไฮเดรตในน้ำผลไม้เนี่ยมีผลต่อการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตในลำไส้ โดยขึ้นกับสัดส่วนของปริมาณน้ำตาลฟรักโตสกลูโคสในน้ำผลไม้ค่ะ ซึ่งถ้ามีค่ามากกว่า1 ต่อ 1 เช่นน้ำแอปเปิ้ลน้ำ passion fruit เนี่ยถ้าดื่มมากไปจะทำให้เกิดอาการท้องเดินนะคะ ส่วน sugar alcohol ซึ่งได้แก่พวกซอร์บิทอลไซลิทอลเนี่ย อาจพบได้ในน้ำลูกพรุนน้ำองุ่นหรือว่าน้ำลูกแพรซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีอัตราการดูดซึมน้อยแล้วก็ช้าถ้าได้รับในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ยก็อาจก่อให้เกิดปัญหาท้องเดินได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยนะคะ ผู้ปกครองหรือว่าคนที่เลี้ยงดูเด็กถ้าจะเสริมน้ำผลไม้ให้กับเด็กเพื่อที่จะลดปัญหาท้องผูกเนี่ยก็ต้องพิจารณาถึงชนิดแล้วก็ปริมาณของน้ำผลไม้ที่เหมาะสมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าน้ำผลไม้ที่มันมีรสหวานมากเกินไปเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาได้เหมือนกันใช่ไหมคะซึ่งเขาก็คงมีงานวิจัยต่างๆที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะคุณจริจา
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มีผลต่อเรื่องของ
ค่ะ
อาการขับถ่ายด้วยนะคะฉะนั้นบางทีเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่พิจารณาชนิดแล้วก็ปริมาณของน้ำผลไม้ให้เหมาะสมเนี่ยแทนที่จะลดปัญหาท้องผูกเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาท้องเดินกับเด็กได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ความสัมพันธ์ของน้ำผลไม้กับสุขภาพเด็กเนี่ยนะคะก็มีงานวิจัยต่างๆนะคะทั้งการศึกษาติดตามผลระยะยาวอะไรด้วยเนี่ยพบความสัมพันธ์ทางบวกระหว่างการดื่มเครื่องดื่มรสหวานต่างๆกับน้ำอัดลมนะคะกับการเพิ่มขึ้นของน้ำหนักเด็ก ที่เป็นผลจากการได้รับพลังงานจากเครื่องดื่มเพิ่มขึ้นค่ะซึ่งในเครื่องดื่มเหล่านี้เนี่ยนะคะจะมีน้ำผลไม้รวมอยู่ด้วยแล้วเด็กที่เดิมมีภาวะโภชนาการเกินอยู่แล้วเนี่ยถ้าหากดื่มน้ำผลไม้มากเกินไปจะพบว่าความสัมพันธ์ทางบวกกับการเพิ่มไขมันร่างกายนะคะมีส่วนกันด้วย แต่ประเด็นนี้เนี่ยก็ยังจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมเพราะว่าน้ำผลไม้เนี่ยยังคงเป็นแหล่งที่สามารถให้วิตามินแล้วก็แร่ธาตุแก่ผู้ดื่มได้ค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะเด็กๆที่ดื่มน้ำผลไม้มากๆโดยเฉพาะน้ำผลไม้ที่มีการเติมน้ำตาลหรือว่าสารให้ความหวานลงไปเนี่ยก็จะทำให้เด็กได้รับน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายมากเกินไปแล้วก็จะมีอาการฟันผุได้ในต่างประเทศนะคะทางสมาคมกุมารแพทย์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขากำหนดแนวทางกับผู้ปกครองเลยนะคะว่า ไม่ควรให้น้ำผลไม้แก่ทารกโดยเฉพาะทารกที่อายุน้อยกว่า6เดือนแล้วก็ควรให้เสริมเฉพาะในอาหารมื้อหลักเท่านั้นไม่ใช่ให้พร่ำเพรื่อตลอดทั้งวันหรือว่าให้ก่อนนอนแล้วก็เมื่อฟันซี่แรกของเด็กขึ้นเนี่ยก็ไม่ควรให้น้ำผลไม้เกิน240 ซีซีต่อวัน
ค่ะ
แล้วก็หัดให้เด็กดื่มจากแก้วแทนการดื่มจากขวด นอกจากนี้นะคะในช่วงแรกเกิดถึงอายุ2
อืม
ขวบครึ่งเนี่ยก็ให้หลีกเลี่ยงน้ำอัดลมแล้วก็ให้ทำความสะอาดปากเด็กด้วยผ้านุ่มๆหลังจากได้รับอาหารหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆแล้วก็ในเด็กอายุ
ค่ะ
1-6 ปีเนี่ยนะคะก็จำกัด ปริมาณน้ำผลไม้ไว้ไม่เกิน 120-180 ซีซีต่อวันนะคะ ส่วนเด็กอายุ 7-18 ปีเนี่ยก็ไม่เกิน 240-360 ซีซีค่ะ แล้วก็จะต้องเป็นน้ำผลไม้ที่เตรียมอย่างสะอาดด้วยนะคะ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องส่งเสริมให้เด็กกินผักผลไม้สดทุกวันค่ะ
พูดถึงเรื่องของผักผลไม้เนี่ยเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่นี่เป็นปัญหามากค่ะคุณชลิจาพอเห็นเป็นผักปุ๊บทุกคนก็จะเขี่ยออกใช่ไหมคะหรือว่าผลไม้นี่ยังดีนะคะยังพอที่จะรับประทานแต่ว่าถ้าเป็นผักใบเขียวเนี่ยเด็กจะไม่ค่อยชอบรับประทานนะคะเพราะว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเรื่องของบางทีเศษของผักเนี่ยอาจจะไปติดฟันบ้างอะไรบ้างเขาจะรู้สึกเหมือนระคายเคืองหรือว่ารำคาญนะคะ ผลไม้อย่างนี้ยังโชคดีหน่อยว่าเรายังสามารถเอามาทำเป็นน้ำผลไม้คือยังคั้นได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าเรา
เด็กไม่ยอมกิน
ค่ะ
ผลไม้สดนะคะเราก็ยังมาทำน้ำผลไม้ให้เด็กดื่มได้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเราสามารถทำให้เด็กสามารถจะรับประทานผลไม้ทั้งผลได้เนี่ยเน้นว่าน่าจะดีกว่าด้วยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
การดื่มน้ำผลไม้สดเนี่ยถ้าหนึ่งต้องมีขั้นตอนในการทำที่สะอาดด้วยถ้าไม่สะอาดเนี่ยหรือว่าทิ้งไว้นานเกินไปมันก็ไม่ได้ประโยชน์นะคะในขณะเดียวกันถ้าดื่มมากเกินไปอย่างที่คุณชลิจาได้บอกเมื่อสักครู่ว่าโอ้ถ้าเด็กดื่มวันหนึ่งเกิน240ซีซีเนี่ยก็คือประมาณ1แก้วนะคะ1แก้วนมเนี่ยนะคะกว่าๆเนี่ยถ้ามากเกินไปเนี่ยเขาก็จะติดรสหวานนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดภาวะในเรื่องของโรคอ้วนได้เหมือนกันนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าประเทศไทยของเรานี่เขามีการกำหนดแนวทางอะไรบ้างหรือยังคะคุณชลิจา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะในประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่มีกำหนดแนวทางที่ชัดเจนนะคะเกี่ยวกับปริมาณการดื่มน้ำผลไม้ในเด็กนะคะ แต่ จากการที่เขาได้พบว่าทั้งเด็กก่อนวัยเรียนแล้วก็เด็กวัยเรียนเนี่ยมีอัตราฟันผุค่อนข้างสูงดังนั้นเนี่ยทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยแล้วก็สถาบันวิจัยโภชนาการรวมทั้งมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติเขาก็ร่วมกันกำหนดแนวทางการกินอาหารว่างของเด็กค่ะว่าเด็กไม่ควรกินอาหารว่างเกิน2มื้อต่อวัน
ค่ะ
แล้วก็ให้ปริมาณน้ำตาลในอาหารว่างนะคะซึ่งอาจจะเป็นน้ำตาลจากขนมหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆเนี่ยไม่เกิน24กรัมต่อวันหรือว่า6ช้อนกาแฟ หรือ12กรัมนะคะต่อมื้อคือ3ช้อนกาแฟแล้วก็แนะนำให้เด็กกินผลไม้สดซึ่งจะให้ประโยชน์มากกว่าด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะการส่งเสริมด้านนโยบายสุขภาพในครอบครัวสถานเลี้ยงดูเด็กโรงเรียนแล้วก็ชุมชนซึ่งมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้มีความสำเร็จในการลดการได้รับน้ำตาลจากอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆโดยเฉพาะน้ำผลไม้ที่มักจะเติมน้ำตาลหรือว่าสารให้ความหวานลงไปนะคะซึ่งก็ทำได้โดยให้คำแนะนำแล้วก็กำหนดแนวทางปฏิบัติด้านอาหารกับผู้ปกครองแล้วก็ผู้เลี้ยงดูเด็กค่ะแล้วก็ให้มีมาตรการจำกัดไม่ให้มีตู้หยอดเหรียญขายเครื่องดื่มรสหวานแล้วก็น้ำอัดลมด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ให้จัดหาน้ำดื่มสะอาดที่เพียงพอในสถานเลี้ยงเด็กแล้วก็โรงเรียนรวมทั้งจำกัดการโฆษณาแล้วก็การขายเครื่องดื่มน้ำผลไม้รสหวานต่างๆค่ะซึ่งก็คิดว่ามาตรการเหล่านี้นะคะก็คงจะช่วยลดปริมาณการได้รับน้ำตาลจากเครื่องดื่มแล้วก็จะช่วยส่งผลดีต่อสุขภาพของเด็กในระยะยาวด้วยนะคะ
ค่ะก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะมันยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจนแต่ก็เชื่อว่าหลายๆหน่วยงานก็มีการรณรงค์หรือว่าพูดคุยกันในเรื่องการดื่มน้ำที่มีรสหวานเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมต่างๆหรือว่าเครื่องดื่มรสผลไม้ต่างๆเนี่ยนะคะมากมายเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าทุกหน่วยงานให้ความสำคัญในเรื่องของการ อยากจะให้เด็กไทยเนี่ยได้หันมาดื่มนมกันเยอะๆใช่ไหมคะแล้วก็รับประทานพืชผักผลไม้ให้มากขึ้นนะคะแต่ว่าเหล่านี้ต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเพียงแค่คำโฆษณาอย่างเดียวนะคะคุณชลิจาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยเพราะว่าจะอยู่กับเด็กๆค่อนข้างเยอะมากถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าอีกส่วนหนึ่งที่ไปโรงเรียนเนี่ยอาหารการกินของโรงเรียนเนี่ยก็ต้องมีการดูแลด้วยนะคะดิฉันเห็นบาง
ค่ะทางโรงเรียนต้องดูแลด้วยนะ
ค่ะบางโรงเรียนนี่นะคะเขาก็จะมีเมนูอาหารให้เด็กๆในเรื่องของผักผลไม้ บางครั้งเนี่ยเขาก็จะทำอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าผลไม้อย่างเดียวบางทีเขาอาจจะไม่ดื่มหรือไม่รับประทานก็อาจจะเป็นทำเป็นน้ำปั่นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยใส่ผลไม้แทนนะคะเพื่อให้เด็กได้กากใยของผลไม้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ฟังที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยนะคะก็ต้องดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะคะว่า
ค่ะ
ถึงแม้ว่าผลไม้จะมีประโยชน์นะคะแต่ว่าทั้งประโยชน์ต่างๆเนี่ยก็ต้องอยู่ในกรอบความพอดีนะคะ
ค่ะถ้ามากเกินไปแทนที่จะเป็นประโยชน์เนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียนะคะมีผลกระทบในทางที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีกับเด็กด้วยนะคะ
บางคนบอกว่าชอบดื่มน้ำองุ่นเนี่ยดื่มกันเป็นลิตรอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะก็ต้องดูแลด้วยให้ความพอดี
ค่ะ บางครั้งเด็กติดความหวานนะคะจากน้ำผลไม้เนี่ยก็มักจะดื่มแทนน้ำดื่มไปเลยอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ควรค่ะ
ค่ะ ค่ะก็หวังว่ารายการที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยคงจะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นข้อคิดนะคะให้คุณผู้ฟังได้นำไปขบคิดกันสักนิดนึงว่าเอ๊ะวันนี้ลูกของเราเนี่ยดื่มมากเกินไปหรือเปล่ามันเกินมาตรฐานหรือเปล่าถ้ายังไงแล้วเนี่ยก็คงต้องลดกันหน่อยนะคะแล้วก็พยายามหันให้เขาไปรับประทานที่เป็นพืชผักเนี่ยที่เป็นมีกากใยมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าดื่มนมให้มากขึ้นด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณชลิจาคล่องการยิงนะคะที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของน้ำผลไม้กับสุขภาพของเด็กนะคะแล้วคิดว่าในวันต่อๆไปเราก็จะนำเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาพูดคุยกันอีกนะคะขอบคุณมากค่ะคุณชลิจา
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ